ห้องสมุดประชาชนกลางจังหวัดเชียงใหม่ เป็นอาคารโบราณสีขาวสไตล์โคโลเนียลที่ตั้งตระหง่านมากกว่า100 ปี สถานที่แห่งนี้เป็นมากกว่าแหล่งเก็บหนังสือ แต่เป็นที่เก็บประวัติศาสตร์และความทรงจำของผู้คนในจังหวัด ทุกซอกทุกมุมของตึกเก่า แก่นี้มีเรื่องเล่า มีความลับและในคืนฝนตกหนัก เรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวกำลังจะเริ่มต้นขึ้น พันตำรวจโทนิธิดวงแก้ว นายตำรวจวัย 45 ปี ผมสั้นเกรียน หน้าเรียวเป็นเหลี่ยม ดวงตาคมกริบ มองไปที่ร่างไร้วิญญาณ บนพื้นหินอ่อน เย็นเฉียบ ชายชรา ในชุดเสื้อขาวสูทน้ำตาลนอนคว่ำหน้า กองเลือดแห้งกังเป็นวงกว้าง แสงไฟฉุกเฉินสีแดง จากรถตำรวจสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างบานใหญ่ สลับกับแสงฟ้าของฟ้าผ่า อาจารย์สมชายเทพวงศ์อายุ 68 ปี อดีตศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์ล้านนา พันตำรวจตรีวิภา ผู้ช่วยคนสำคัญของนิธิรายงานเป็นที่ปรึกษาให้ห้องสมุดมา10 กว่าปี วันนี้อยู่ทำงานล่วงเวลา คนสุดท้ายที่เห็นเขามีชีวิตคือยามรักษาการ ตอนประมาณ4 ทุ่ม นิธิสวมถุง มือยางสีฟ้า ค่อยๆคุกเข่าลงข้างศพโผสังเกตบาดแผลที่ท้ายทอย ถูกตีด้วยของแข็งแรงมาก และดูเหมือนตายมาได้สักพักเขาพึมพำ ดอนสสิทธิ์แพทย์นิติเวชประจำกองปราบก้มตรวจพออย่างละเอียด เสียชีวิตประมาณ4-6 ชั่วโมงที่แล้ว อย่างน้อยก็ก่อนเที่ยงคืน เธอชี้ไปที่บาดแผลบนศีรษะ บาดแผลเดียว แต่รุนแรง คมบางๆ แต่หนักคาดว่าเป็นวัตถุโลหะ รูปทรงแปลกๆ ไม่ใช่มีดหรืออาวุธทั่วไป นิธิลุกขึ้น กวาดตามองไปรอบๆห้องสมุดเงียบสงัด ชั้นวางหนังสือสูงใหญ่เรียงรายราวกับยักษ์แห่งความรู้ที่เฝ้ามองความตายอย่างเงียบงัน เสียงฝนกระหน่ำลงบนหลังคาและหน้าต่างเป็นเหมือนเพลงไว้อาลัยจากธรรมชาติ มีอะไรถูกขโมยไปบ้างไหม นิธิถาม ยังตรวจไม่พบร่องรอยการงัดแงะหรือลักทรัพย์ครับ ร้อยเวรหนุ่มรายงาน ทรัพย์สินส่วนตัวของผู้ตายยังอยู่ครบกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือนาฬิการาคาแพง งั้นไม่ใช่แค่โจรทั่วไป นิธิพึมพำแล้วกล้องวงจรปิดล่ะ เสียหมดครับ วิภาตอบ ถูกตัดไฟเข้าระบบตั้งแต่บ่าย 3 โมง ทางห้องสมุดแจ้งช่างมาซ่อมแต่ยังไม่มีใครมา นิธิขมวดคิ้ว จงใจ วางแผนไว้แล้ว เขาหันไปมองโต๊ะทำงานของผู้ตาย ดูเหมือนกำลังค้นคว้าอะไรบางอย่าง บนโต๊ะมีเอกสารเก่า แก่กระจัดกระจาย หนังสือประวัติศาสตร์ล้านนา เล่มหนาเปิดค้างไว้ที่บทเกี่ยวกับตำนานวัดร้าง แห่งหนึ่ง ในป่าดอยสุเทพภาพถ่ายโบราณของวัตถุมงคลโบราณ และแผนที่เก่าของพื้นที่ป่าเขา คุณวิภารวบรวมรายชื่อทุกคนที่เข้าออกห้องสมุดวันนี้และตามหายามรักษาการมาให้ผมสอบปากคำด่วน นิธิสั่งพลางหยิบปากกากจดบางอย่างลงในสมุดบันทึกฉันจะตรวจดูของบนโต๊ะผู้ตาย ขณะที่นิธิเดินไปที่โต๊ะทำงานของ ศาสตราจารย์สมชาย หางตาของเขาเหลือบไป เห็นเงาดำวูบผ่านชั้นหนังสือด้านหลัง นั่นใครเขาตะโกน มือเอื้อมไปที่ปืนพกประจำตัว แต่ไม่มีอะไร เพียงความเงียบและกลิ่นอายของความตายเช้าวันใหม่ฝนซาลงแล้วแต่ท้องฟ้ายังคงมืดครึ้มเหมือนแผ่นผ้าสีเทาปกคลุมเมืองเชียงใหม่ นิธิกลับมาที่ห้องสมุดอีกครั้งพร้อมแก้วกาแฟร้อนเขาไม่ได้นอนทั้งคืน สมองยังครุ่นคิดถึงรายละเอียดของคดี ตรวจสอบลายนิ้วมือเสร็จแล้วครับ วิภารายงาน พบลายนิ้วมือคนอื่นอีกหลายคนบนโต๊ะและชั้นหนังสือ แต่ส่วนใหญ่เป็นของเจ้าหน้าที่ห้องสมุด มีอะไรผิดปกติไหมนิธิถามพลางจิบกาแฟ มีลายนิ้วมือหนึ่งชุดที่น่าสนใจครับอยู่บนหนังสือประวัติศาสตร์ล้านนาเล่มที่ผู้ตายกำลังอ่านแต่ไม่ตรงกับฐานข้อมูลของเรา นิธิหยิบถุงผ้าสติกใสที่บรรจุหนังสือเล่มนั้น หนังสือเก่ามาก ปกสีน้ำตาลซีดมีรอยแตกลายงา ตำนานขุมทรัพย์วัดล้างดอยคำ เขาอ่านชื่อหนังสือ น่าสนใจ เขาเปิดหนังสือไปที่หน้าที่มีรอยคั่นพบข้อความที่ถูกขีดเส้นใต้ ตามตำนานเล่าขานวัดล้างดอยคำเก็บซ่อนพระพุทธรูปทองคำองค์เล็กอายุว่า500ปีที่มีอัญมณีมีค่าฝังอยู่ภายในพระเจ้าติโลกราชแห่งล้านนาเป็นผู้สร้างขึ้นในปีพงศพันธ์ 2000 และซ่อนไว้ในอุโมงค์ใต้ดินของวัดก่อนที่วัดจะถูกทิ้งร้างหลังสงครามกับพม่า ขุมทรัพย์หรือ นี่ที่พึมพำนี่อาจเป็นแรงจูงใจ มีอย่างครับวิภาชี้ไปที่ภาพถ่ายบนโต๊ะรูปพระพุทธรูปองค์เล็กที่ว่าผู้ตายน่าจะมีข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับตำแหน่งที่แน่ชัดนิธิคิดใคร่ครวญ แล้วหันไปหาบรรณา รักหญิงวัยกลางคนที่เพิ่งมาถึงคุณอรูรอนเข้าใจว่าคุณทำงานกับอาจารย์สมชายมานาน อรูรอนใบหน้าซีดเซียว ดวงตาแดงช้ำราวกับร้องไห้มาทั้งคืน พยักหน้าเกือบ15ปีค่ะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ล้านนาที่ดีที่สุดที่ฉันเคยรู้จักเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเสียงของเธอสั่นเครือ อาจารย์สมชายเคยพูดถึงพระพุทธรูปทองคำนี้กับคุณไหมนิธิถามพลางชูภาพในมือ ดวงตาของอรดอนเบิกกว้างแล้วเธอก็เบือนหน้าหนีเขาค้นคว้าเรื่องนี้มาหลายปีค่ะเป็นงานวิจัยส่วนตัวแต่เมื่อ2 เดือนก่อนเขาบอกว่าพบเบาะแสสำคัญแล้ว เบาะแสอะไร คุณต้องถามดอนพิชิต อารอนตอบเสียงเบาเขาเป็นลูกศิษย์คนโปรดของอาจารย์สมชายร่วมงานวิจัยนี้ด้วย ดอนพิชิต นิธิจุดชื่อลงในสมุด ดอนพิชิตวิสุทธิศักดิอาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ นิธิกำลังจะถามต่อแต่โทรศัพท์ของเขาดังขึ้นเป็นเสียงวิภา คุณนิธิมีอะไรที่คุณต้องดูด่วนค่ะที่ด้านหลัง ชั้นหนังสือ นิธิรีบตามเสียงเรียกไป เขาพบวิภายืนอยู่ที่ชั้นหนังสือ ด้านหลังสุดของห้องสมุด ส่วนที่เก็บหนังสือหายากและเอกสารโบราณ ดูนี่ค่ะวิภาชี้ไปที่พื้นมีรอยเลือดจางๆหยดเป็นแนวยาวทีมตรวจสอบพบวัตถุพยานเพิ่มเติม อะไรนิธิขมวดคิ้ว เครื่องรางโบราณค่ะวิภายื่นถุงพลาสติกใส่หลักฐานให้ดูวัตถุโลหะรูปทรงแปลกมีคราบเลือดติดอยู่คาดว่าเป็นอาวุธก่อเหตุ นิธิมองวัตถุในถุงเป็นโลหะรูปทรงคล้ายคริสขนาดเล็กมีลวดลายแปลกตาสลักอยู่เหมือนของโบราณ และพวกเรายังพบนี่ด้วย วิภาชูกระดาษโน้ตเล็กๆที่เปื้อนเลือด เขียนด้วยลายมือบอกพิกัดสถานที่น่าจะเป็นของผู้ตาย นิธิอ่านข้อความ N จุดจุดจุดเลข GPS มันคืออุโมงค์ใต้เจดีย์หักพัง นี่มันพิกัดในป่าบนดอยสุเทพนิธิเนียวหน้า อาตกรคงต้องการข้อมูลนี้ ขณะนั้นเองมีเสียงกรีดร้องดังมาจากโถงทางเดินหน้านิธิและวิภารีบวิ่งไปดู อรุณนั่งคุกเข่าบนพื้นมือปิดปากตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวตรงหน้าเธอบนผนังห้องสมุดมีข้อความเขียนด้วยสีแดงสด ขุมทรัพย์เป็นของเราผู้รู้ความจริงต้องตาย ดอนบิชิต ช่วยเล่าความสัมพันธ์ของคุณกับศาสตราจารย์สมชายฟังหน่อยครับ นี่ที่นั่งอยู่ในห้องทำงานของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตรงข้ามกับชายวัย 45 ปีผอมสูงสวมแว่นตากรอบบางใบหน้าอิดโรย ผมเป็นลูกศิษย์ของท่านมาตั้งแต่ปริญญาตรี ดอนพิชิตตอบเสียงเครียดท่านเป็นทั้งครูที่ปรึกษาและเหมือนพ่อคนที่สอง ทราบมาว่าคุณทำงานวิจัยร่วมกับศาสตราจารย์สมชายเกี่ยวกับพระพุทธรูปโบราณ ดอนพิชิตนิ่งไปครู่หนึ่งใช่ครับงานวิจัยประวัติศาสตร์ทางโบราณคดีเราตามหาร่องรอยของพระพุทธรูปล้านนาโบราณที่หายสาบสูญไปหลายร้อยปี คุณอยู่ที่ไหนเมื่อคืนที่เกิดเหตุ นี่ได้ถามตรงๆ ที่บ้านครับทำงานเตรียมสอนอยู่กับภรรยา มีใครยืนยันได้ไหมภรรยาผมครับและผมสั่งอาหาร Delivery ตอน 20:30 น.มีหลักฐานการสั่งในแอป นิธิจดบันทึกศาสตราจารย์สมชายเคยบอกคุณเกี่ยวกับพิกัดที่พบพระพุทธรูปนั้นไหม ดวงตาของดองบิชิตวาวขึ้นเล็กน้อยเปล่าครับท่านยังไม่เคยบอกว่าพบตำแหน่งที่แน่ชัดแปลกนะ นิธิยิ้มบางๆในเมื่อคุณเป็นลูกศิษย์คนโปรดและทำงานวิจัยร่วมกันดอ พิชิตเม้มปากอาจารย์เป็นคนระมัดระวังมากโดยเฉพาะเรื่องพระพุทธรูปองค์นี้ ท่านรู้ว่ามันมีค่ามากและอาจเป็นอันตราย อันตรายอย่างไร มีคนต้องการพระพุทธรูปนี้มากบางคนเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่โบราณวัตถุมีค่าแต่มีพลังลึกลับใบหน้าของโดนพิชิตเคร่งเครียดมีคนติดต่ออาจารย์สมชายหลายครั้งขอซื้อข้อมูลและงานวิจัยแต่ท่านปฏิเสธ คนพวกนั้นเป็นใคร ผมไม่ทราบชื่อ แต่อาจารย์เคยพูดถึงนักสะสมโบราณวัตถุชาวต่างชาติรายใหญ่ และดอนพิชิตลังเลเล็กน้อย และอะไร และโด่งจารุวัฒน์จากมหาวิทยาลัยราชมงคล คู่แข่งทางวิชาการของอาจารย์สมชายพวกเขาเคยมีปัญหากันมาก่อน นิธิจุดชื่อลงในสมุดคุณพอรู้ไหมว่าศาสตราจารย์สมชายกำลังค้นคว้าอะไรเป็นพิเศษก่อนเสียชีวิตท่าน ส่งอีเมลมาหาผมเมื่อวานเช้าบอกว่า พบเอกสารสำคัญในจดหมายเหตุโบราณที่ระบุตำแหน่งอุโมงค์ใต้ดินที่วัดร้าง และจะนัดผมคุยวันนี้ เสียงของเขาสั่นเครือ แต่ผมไม่มีโอกาสได้คุยกับท่านอีกเลย เมื่อสอบปากคำเสร็จนิธิและวิภาเดินออกจากตึกมหาวิทยาลัย คุณคิดยังไงกับบรพิชิตวิภาถามเขารู้มากกว่าที่บอกแน่นอนนิธิตอบตรวจสอบประวัติการเงินของเขาดูด้วยดูว่ามีเงินเข้าผิดปกติไหมเจ้าของพิพิธภัณฑ์เอกชนหรือนักสะสมโบราณวัตถุรายใหญ่อาจจ่ายเงินก้อนโตเพื่อข้อมูลพวกนี้ ค่ะและผลเอกลักษณ์บุคคลจากคราบเลือดบนเครื่องรางออกแล้ววิภารายงานไม่ตรงกับผู้ตายแสดงว่าน่าจะเป็นของคนร้าย เราเก็บ DNA ดอร์พิชิตไว้แล้วใช่ไหม เรียบร้อยค่ะเพิ่งเก็บจากแก้วน้ำที่เขาดื่ม นิธิพยักหน้าแล้วดันประตูออกสู่ลานจอดรถท้องฟ้ายังคงมืดครึ้มฝนตกปรอยๆ ผมว่าเราต้องไปดูวัดร้างบนดอยสุเทพนิธิตัดสินใจถ้าศาสตราสมชายพบพิกัดที่ซ่อนพระพุทธรูปจริงๆคนร้ายอาจรีบไปที่นั่นก่อนเรา ระวังตัวด้วยนะคะวิภาเตือนพิกัดนั้นอยู่ลึกในป่านอกเส้นทางท่องเที่ยว ขณะที่ทั้งคู่กำลังจะขึ้นรถจู่ๆโทรศัพท์ของนิธิก็ดังขึ้น ครับเขารับสาย พี่นิธิ เสียงตำรวจหนุ่มดังแทรกสัญญาณเสียงรบกวน มีเหตุด่วนที่ ห้องสมุดอีกครับมีสดใหม่ นิธิและวิภามาถึงห้องสมุดท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำหนักขึ้น รถพยาบาลและรถตำรวจจอดเรียงรายไฟฉุกเฉินกระพริบแสงสีแดงสะท้อนกับผนังอาคารสีขาวเหมือนภาพฝันร้ายที่เกิดซ้ำเกิดอะไรขึ้น นิธิถามตำรวจหนุ่มที่รออยู่หน้าประตู อโรลอนบรรลักษ์ค่ะตำรวจสาวรายงาน พบในห้องเก็บเอกสารโบราณถูกแทงที่หน้าอก นิธิรีบเดินตามไปยังห้องเก็บเอกสารด้านหลังห้องสมุดที่นั่นทีมแพทย์นิติเวชกำลังตรวจสอบศพของอรุรอนที่นอนจมกองเลือดมีดโบราณขนาดเล็กปักอยู่ที่หน้าอกด้านซ้ายดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว มีใครเห็นคนร้ายไหมนิธิถาม ไม่มีครับตำรวจรายงานเพื่อนร่วมงานเป็นคนพบเธอมาที่ห้องเก็บเอกสารเพื่อหาอโรรอนที่หายไปนานผิดปกติ ด็อกเตอร์สสิทธิกำลังตรวจศพเงยหน้าขึ้นเสียชีวิตไม่เกิน1 ชั่วโมงถูกแทงตรงหัวใจด้วยของมีคมตายทันที นิธิก้มดู มีดที่ปักอยู่ในร่างของอรอนมีพิธีกรรมโบราณ คล้ายกับเครื่องรางที่พบมีคราบเลือดติด วิภาตรวจดูข้าวของโดยรอบดูเหมือนมีการค้นห้องเอกสารนี้อย่างละเอียด ลิ้นชักถูกเปิดทั้งหมดกล่องเอกสารถูกรื้อ คนร้ายต้องการอะไรบางอย่าง นิธิเดินสำรวจรอบห้อง และอรุรอนอาจเห็นหรือรู้บางสิ่งที่เป็นอันตราย เจ้าหน้าที่ห้องสมุดหญิงวัยกลางคนยืนสั่นเทิมอยู่ที่มุมห้องนิธิเดินเข้าไปหา คุณเป็นคนพบศพใช่ไหม หญิงวัยกลางคนพยักหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันเป็นคนพบ อรุรันหายไปนานเกินไปฉันเลยมาตามที่นี่ คุณเห็นใครต้องสงสัยในห้องสมุดไหม มี ชายคนหนึ่งเธอตอบเสียงสั่น ฉันไม่เคยเห็นเข้ามาก่อนอายุราวๆ40กว่าใส่แว่นตาสวมเสื้อโค้ทสีเทาเขามาถามเกี่ยวกับเอกสารโบราณล้านนาที่เก็บไว้ในห้องนี้ และคุยกับออโรรอนเงียบๆในมุมห้อง นิธิรู้สึกใจเต้นแรงขึ้น คุณได้ยินพวกเขาคุยอะไรกันไหม ไม่ค่ะแต่โรรันดูตื่นเต้นมากเธอเปิดลิ้นชักเอกสารพิเศษให้เขาดูเธอสะอื้นนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็นเธอมีชีวิตชายคนนั้นเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยหรือเปล่านิธิถามต่อ ด็อกเตอร์พิชิตหรือด็อกเตอร์จารุวัฒน์เธอส่ายหน้า ฉันไม่รู้จักชื่อพวกนั้นเขาแนะนำตัวว่าเป็นนักสะสมโบราณวัตถุแต่ไม่ได้บอกชื่อ นิธิหันไปสั่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณทางเข้าด่วนและดูว่ามีอะไรหายไปจากห้องเอกสารบ้าง วิภาเดินมาหานิธิในมือถือถุงพลาสติกใสใส่กระดาษแผ่นเล็กคุณต้องดูนี่ค่ะพบในกระเป๋าเสื้อของอรุรอน นิธิรับมาดูเป็นกระดาษโน้ตเขียนด้วยลายมือ พบทางเข้าอุโมงค์แล้วใต้เจดีย์ร้าง มีรูปสลักพญานาคที่ฐานกดตรงตาพญานาคสมชาย นี่เป็นข้อความจากศาสตราจารย์สมชาย นิธิพึมพำคนร้ายต้องการข้อมูลนี้และตอนนี้ได้ไปแล้วแต่ไม่มีพิกัดที่แน่ชัดวิภาสังเกตเพราะศาสตราจารย์สมชายไม่ได้เขียนลงไปนิธิตอบเขารู้ว่าข้อมูลนี้มีค่าและอันตราย นิธิหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดหาเบอร์หนึ่งใครวิภาถามด็อกเตอร์พิชิตนิธิตอบผมอยากรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนตอนนี้ แต่โทรศัพท์ของด็อกเตอร์ พิชิตไม่มีคนรับสาย นิธิขมวดคิ้ว ไม่ดีแน่ รีบส่งคนไปที่บ้านเขาด่วน และขอกำลังเสริมเราต้องรีบไปที่พิกัดในป่านั่น ก่อนที่จะมีศพที่3บนเส้นทางขรุขสู่ดอยสุเทพนิธิขับรถลุยฝนที่ตกหนักขึ้นเรื่อยๆวิภานั่งข้างๆตรวจสอบแผนที่ดิจิทัลบนแท็บเล็ตที่เบาะหลังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอีก2นาย พิกัดอยู่นอกเส้นทางประมาณ2กิโลเมตรวิภารายงานต้องเดินเท้าเข้าไป มีข่าวจากทีมที่ไปบ้านด็อกเตอร์พิชิตไหม นิธิถาม ยังไม่พบตัวค่ะบ้านว่างเปล่าแต่รถยนต์ของเขาหายไปและมีร่องรอยการรีบออกจากบ้านเสื้อผ้ากระจัดกระจายลิ้นชักเปิดค้าง เขาหนีแล้ว นิธิบีบพวงมาลัยแน่นแจ้งด้านตรวจทุกแห่งให้เฝ้าระวังและส่งรูปถ่ายของเขาไปด้วย รถขับผ่านเส้นทางลาดชันขึ้นภูเขาป่าทึบสองข้างทางดูน่ากลัวท่ามกลางพายุฝนเมื่อถึงจุดที่ต้องเดินเท้าทั้งหมดสวมเสื้อกันฝนและเตรียมอาวุธจากนี้เข้าไปในป่า วิภาชี้ต้องระวังพื้นที่เป็นภูเขาและมีหน้าผา ท่ามกลางสายฝนและความมืดกลุ่มของนิธิเดินลุยเข้าป่าตามเส้นทางแคบคนและเปียกใต้เท้ากิ่งไม้เกี่ยวรั้งเสื้อผ้าและเสียงฟ้าร้องครึงขั้นเป็นระยะ หลังจากเดินนานกว่าครึ่งชั่วโมงวิภาก็หยุดเราใกล้จุดหมายแล้วค่ะอีกประมาณ100เมตร ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังมาจากทิศทางที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไป มีคนอยู่ที่นั่นแล้วนิธิตะโกนเตรียมพร้อม ทุกคนชักปืน และวิ่งไปตามทิศทางของเสียงปืนพวกเขาออกจากพุ่มไม้มาถึงพื้นที่โล่งเล็กๆท่ามกลางป่าทึบซากวัดโบราณปรากฏเบื้องหน้าเจเดียหักพังครึ่งหนึ่งฐานเจเดียมีรูปสลักพญานาตามที่กระดาษโนตบู แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจคือร่างของชายคนหนึ่งที่นอนจมกองเลือดอยู่ตรงทางเข้าอุโมงค์ที่เปิดอ้า ด็อกเตอร์พิชิตนิธิร้องวิ่งเข้าไปตรวจดู แต่ชายคนนั้นสิ้นลมหายใจแล้วมีรอยกระสุนที่หน้าอกและศีรษะ ระวังวิภาตะโกนขณะที่เงาดำวูบออกมาจากอุโมงค์เสียงปืนดังสนั่นกระสุนพุ่งปราดเข้าใส่กลุ่มตำรวจ นิธิกระโดดหลบหลังก้อนหินใหญ่ขณะที่ตำรวจคนอื่นๆกระจายตัวหาที่กำบังการยิงต่อสู้ดำเนินไปท่ามกลางสายฝน เขาอยู่ในอุโมงค์นิธิตะโกนบอกวิภาคุณอ้อมไปทางซ้ายผมจะเข้าทางหน้า นิธิรอจังหวะและพุ่งตัวไปที่ปากอุโมงค์เขาเห็นเงา คนกำลังวิ่งหนีลึกเข้าไปในอุโมงค์มืด หยุดนะตำรวจนิธิตะโกนพร้อมกับวิ่งไล่ตาม อุโมงค์แคบและมืดมีเพียงแสงไฟฉายในมือที่ส่องนำทางอากาศอับชื้นกลิ่นดิน และเชื้อรานิธิได้ยินเสียงฝีเท้าของคนข้างหน้าและเสียงฝีเท้าของวิภาที่ตามมาด้านหลัง อุโมงค์บรรจบมาถึงห้องโถงใต้ดินขนาดเล็กที่นั่นนิธิเห็นชายวัยกลางคนในชุดเสื้อโค้ทสีเทากำลังพยายามงัดหีบหินโบราณแสงไฟฉายส่องให้เห็นใบหน้าคมเข้มตาเล็กสวมแว่นตาด็อกเตอร์จารุวัฒน์นิธิเล็งปืนไปที่ชายคนนั้นวางอาวุธลงเดี๋ยวนี้ ด็อกเตอร์จารุวัฒน์หันมาในมือถือปืนพกใบหน้าเปื้อนโคลนและเลือดมาช้าไปแล้วตำรวจพระพุทธรูปเป็นของฉัน คุณอาศาสตราจารย์สมชายอรุรอนและด็อกเตอร์พิชิตเพื่อสิ่งนี้ พวกเขาไม่เข้าใจค่าของมัน ด็อกเตอร์จารุวัฒน์ตะโกนดวงตาเต็มไปด้วยความคลั่งไคล้พระพุทธรูปนี้ไม่ใช่แค่โบราณวัตถุมันมีพลังพิเศษสมชายโง่เง่าเขาจะมอบมันให้พิพิธภัณฑ์ทั้งที่มันมีค่ามหาศาลวางปืนลงแล้วยอมจำนน นิธิค่อยๆเดินเข้าไปใกล้คุณหนีไม่รอดแล้วด็อกเตอร์จารุวัฒน์หัวเราะเสียงแหบแต่ฉันเกือบได้มาแล้วหลังจากตามหามาทั้งชีวิต ฝนที่ตกหนักทำให้น้ำเริ่มไหลเข้ามา ในอุโมงค์ และเสียงคลืนขั้นของพื้นดินที่เริ่มไม่มั่นคงอุโมงค์กำลังจะถล่ม วิภาตะโกนจากด้านหลังเราต้องออกไปเดี๋ยวนี้แต่ด็อกเตอร์จารุวัฒน์ไม่สนใจ เขาหันกลับไปพยายามงัดหีบหินต่อฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นไม่มีใครเอามันไปจากฉันได้ ทันใดนั้นเสียงดังสนั่นก็มา จากด้านบนเพดานอุโมงค์เริ่มร้าวดินและก้อนหินเล็กๆร่วงลงมา ระวัง นี่ตะโกนพุ่งเข้าไปคว้าตัวด็อกเตอร์จารุวัฒน์หวังจะลากเขาออกมาแต่ชายคนนั้นสะบัดตัวหนี ไม่ ฉันจะไม่ทิ้งมันด็อกเตอร์จารุวัฒน์ตะโกนยกปืนขึ้นเล็งมาที่นิธิ เสียงปืนดังสนั่น วิภายิงจากด้านหลัง กระสุนพุ่งเข้าใส่ลำตัว ของด็อกเตอร์จารุวัฒน์ฮะเขาล้มลงกับพื้นเลือดไหลนองออกมาจากอก แต่มือยังเกาะแน่นที่ขอบหีบหิน ในวินาทีเดียวกันนั้นเพดานก็ถล่มลงมา ออกไปนิธิตะโกนคว้าแขนวิภา ทั้งคู่วิ่งออกจากห้องโถงขณะที่ดินและหินกำลังถล่มลงมา พวกเขาวิ่งฝ่าอุโมงค์แคบกลับออกมาได้อย่างหวุดหวิดก่อนที่ปากอุโมงค์จะถล่มปิดสนิททิ้งด็อกเตอร์จารุวัฒน์และหีบหินโบราณไว้ด้านในฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพัง ฝนค่อยๆซาลงเมฆเริ่มแผ่ออกเปิดให้เห็นแสงจันทร์สาดส่องลงมาที่ซากวัดโบราณนิธิและทีมยืนมองกองหินที่ถล่มลงมาปิดปากอุโมงค์ พระพุทธ รูปล้านนาโบราณ วิภาพูดเบาๆยังคงถูกฝังอยู่ใต้ดินเหมือนเมื่อ500 ปีก่อน บางที มันควรอยู่ที่นั่น นิธิตอบสายตามองไปที่ร่างไร้ชีวิตของด็อกเตอร์พิชิตที่นอนอยู่ไม่ไกล ความโลภทำให้คนตาบอด และโบราณวัตถุบางอย่างมีราคาแพงเกินกว่าจะประเมินได้ เสียงวิทยุสื่อสารดังขึ้น ทีมกู้ภัยกำลังมุ่งหน้ามาช่วยเหลือ แสงไฟจากไฟฉายของทีมกู้ภัยเริ่มส่องสว่างมาจากในป่า วิภามองนิธิด้วยสายตาเศร้าๆ จบแล้วใช่ไหมคะ นิธิมองไปที่ซากวัดโบราณและเจดีย์หักพังที่ ยังคงตั้งตระหง่านเป็นพยานของความทรงจำและความลับที่ถูกฝังไว้ใต้ผืนดิน จบแล้ว เขาตอบเบาๆ แต่ความลับและตำนานจะยังคงอยู่ตราบนานเท่านาน กลับมาที่เชียงใหม่หนึ่งสัปดาห์หลังเหตุการณ์นั้น นิธิยืนอยู่ในห้องสมุดที่เงียบสงบกำลังเก็บของส่วนตัวของศาสตราจารย์สมชายใส่กล่องเพื่อมอบให้ครอบครัว ท้องฟ้าด้านนอกสดใส ไร้เมฆฝนเหมือนเมืองได้ชำระล้างความโศกเศร้าไปแล้ว เราพบบันทึกของดร.จารุวัฒน์แล้ว วิภาเดินเข้ามาหา เขาคลั่งไคล้ตำนานพระพุทธรูปล้านนามานานมาก และเชื่อว่ามันจะให้พลังพิเศษแก่ผู้ครอบครอง คนเรามักหลงเชื่อสิ่งที่ต้องการจะเชื่อ นิธิตอบหยิบรูปถ่ายเก่าๆของศาสตราจารย์สมชายกับนักศึกษาขึ้นมาดู เขากล้าสมชายเพื่อแย่งข้อมูล อ้าอรุรันเพราะเธอรู้ความจริง และอ้าด็อกเตอร์ พิชิตเพราะเกรงว่าจะแย่งพระพุทธรูปไป และพระพุทธรูปล่ะคะ เราควรกู้มันขึ้นมาไหม นิธิส่ายหน้า ทางการตัดสินใจปล่อยให้มันอยู่ที่นั่น การขุดค้นอาจทำให้อุโมงค์ถัดลมมากกว่าเดิม และบางทีมันอาจควรเป็นแค่ตำนาน ความลับบางอย่างควรถูกปกปิดไว้ วิภาพยักหน้าเข้าใจ คดีปิดแล้วใช่ไหมคะ ใช่ นิธิยิ้มบางๆ แต่ประวัติศาสตร์ไม่มีวันจบ มันแค่ถูกฝังไว้ รอคอยการค้นพบ นิธิวางรูปถ่ายลงในกล่อง และมองไปที่หน้าต่างห้องสมุด แสงอาทิตย์ส่องผ่านเข้ามา สร้างเงารูปทรงประหลาดบนพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ เหมือนเงาของอดีตที่ไม่มีวันเลือนหาย